หลังจากที่หลายคนรอคอยครับ ในที่สุดอีเวนต์ใหม่ Roblox อย่าง The Hatch ก็ได้มาครับใน Roblox ในตอนนี้นะครับ ซึ่งในคลิปวันนี้ครับผมจะมาพูดถึงวิธีการทำนะอีเวนต์อย่าง The Hatch กันนะครับ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปในวันนี้เช่นเคย ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วใครชื่นชอบช่อง BadForm ฝากซื้อตุ๊กตา BadForm ครับ ยู จี ซี Item รวมถึงเสื้อ BadForm ในกลุ่ม Roblox ลิงก์กลุ่มอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะครับ โอเค ซึ่งในหน้าของเว็บไซต์ Roblox ครับ หน้า Home คุณจะเจอกับหน้าต่าง อีเวนต์นะครับ อย่าง The Hatch ที่สามารถกดเข้าไปเล่นได้นะครับ นี่กดได้เลย ซึ่งเมื่อเข้ามาในเกมครับ ก็มาตรงนี้ครับ ที่เรือตรงนี้นะ มันจะพาคุณครับ พาไปในเกาะของ อีเวนต์นะครับ ของ The Hatch ซึ่งผมต้องขอบอกก่อนว่า อีเวนต์นี้นะครับ มีเวลาทำเพียงแค่ สิบ วันนะ ตั้งแต่วันนี้ครับ จนถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับ ใครที่อยากเก็บของฟรีก็รีบมาเก็บกันนะ ไปไปดู map ดีกว่า ในตอนนี้ครับเราก็มาอยู่ map อีเวนต์ของ The Hatch แล้วนะครับ ต้องบอกว่า map นี้ถ้าคุณเปิดมาเนี่ย โอ้โห แผนที่กว้างใหญ่มากนะ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่ตรงตัวของ Shifting Shore นะครับ โดยอีเวนต์นี้ครับภารกิจคุณคือการที่คุณครับ ต้องเก็บไข่ทั้งหมด สิบ ใบนะครับ เพื่อได้ของฟรีครับ หนึ่ง ชิ้นครับ ซึ่งก็จะมีทั้ง Connection Light Darkness Fire Earth Water Energy Time Ice แล้วก็ Air นะครับ โดยไข่ทั้ง สิบ ใบครับ ก็จะมีระดับความยากในการเก็บไม่เท่ากันนะครับ เช่น Common Primal แล้วก็ Mythic นะ ในตัวของของฟรีครับ คือผมยังไม่สามารถโชว์ภาพได้ เพราะว่า Roblox แกล็อกไว้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณดูที่ตรงโซนของนี่ครับ Solicited Item ไม่ใช่อ่านผิดเปล่านะ ตรงนี้มันจะมีของโชว์อยู่ครับ แต่ว่าเป็นของเวอร์ชั่นอัปเกรดนะครับ ถ้าดูจากภาพนี้ก็น่าจะพอเดาได้นะว่าอันไหนเก็บฟรีบ้างนะครับ จากอีเวนต์นี้นะ ของฟรีมีทั้งหมด สิบ ชิ้นนะครับ ใครสนใจก็ไปเก็บกันได้ โดยวิธีการเก็บตัวของไข่ครับทั้ง สิบ ใบนะครับ ก็คือการที่คุณนะครับต้องมานี่ ประตูวาร์ปนะ โดยประตูวาร์ปในอีเวนต์นี้ครับมีทั้งหมด สิบ ประตูวาร์ป ถ้าใครเข้า map มาครั้งแรกเนี่ย คุณจะเจอว่ามันล็อกอยู่นะครับ แนะนำว่าพยายามไปเปิดประตูวาร์ปก่อนในแต่ละโซน มันจะมีทั้งหมด สี่ โซนครับ ตั้งแต่ Shifting Shore Howling Heights Emerald Wind แล้วก็ Cracking Glen นะครับ แต่ละโซนก็จะมีทั้งหมด สอง หรือ สาม ประตูวาร์ปนะ โดยในแต่ละประตูวาร์ปครับ จะมีเกมนะครับ ที่คุณนะครับไปเก็บไข่ได้ นี่ อันนี้เป็นโซนของ Connection นะครับ จะมีตามนี้ ผมเก็บไปแล้ว สอง เกมนะ ผมย้ำอย่างหนึ่งว่าจะเก็บไข่ในอีเวนต์นี้นะครับ ต้องเข้า map อีเวนต์ The Hatch ก่อน แล้วเข้าประตูวาร์ป จากนั้นครับกดวาร์ปเข้าเกม ถ้าคุณเข้าเกมตรงๆ คุณจะเก็บไข่จากอีเวนต์นี้ไม่ได้นะครับ ย้ำนะว่าเข้าเกมตรงๆเก็บไข่ไม่ได้ ต้องวาร์ปเข้า map อีเวนต์ก่อน แล้วก็เข้ามาตรงประตูวาร์ปนะครับ แล้วเข้าเกมเท่านั้นนะ ย้ำนะว่าเท่านั้นนะครับ ซึ่งในการเก็บไข่ครับ ผมต้องบอกอย่างหนึ่งว่าไข่ที่คุณเก็บได้ในแต่ละเกมเนี่ย มีโอกาสซ้ำกันนะครับ อย่างเช่นผมเก็บมาเนี่ย ผมซ้ำไปใบหนึ่งนะ ก็คือ Egg of Friendship ที่ได้ซ้ำนะครับ สอง เกม ซึ่งวิธีการแก้ก็คือมาตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ผสมไข่นะครับ ในแต่ละโซนจะมีจุดนี้อยู่นะครับ จำภาพนี้ไว้นะ เป็นภาพไข่แดง เป็นไข่น้ำเงินนะครับ ที่คุณครับเอาไข่แบบระดับ common มาอัปเกรดได้นะครับ เป็น Primal หรือเอา Primal ครับ มาอัปเกรดเป็นระดับ Mythic ได้นะ หรืออีกจุดหนึ่งที่คุณครับจะเจอได้แค่โซนนี้เท่านั้นก็คือ Trading ตรงนี้ครับเป็นจุดเทรดไข่นะครับสำหรับคนที่อยากเอาไข่ที่มีอยู่แล้ว ไปแลกครับกับคนอื่นนะครับ เพื่อได้ไข่ครับที่หายากกว่า ตรงนี้ครับช่วยได้นะครับ แนะนำว่าใครมีเพื่อนก็พามาเทรดได้นะในตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าคุณเก็บไข่ครับครบทั้งสิบใบนะครับ ในแต่ละโซนครับจะมีจุดนี้อยู่ เป็นจุดไข่ครับ แตกออก ตรงนี้คือจุดที่คุณนะครับ เก็บของฟรีนะครับ นี่ตรงนี้เป็น nest ในแต่ละโซน ถ้าเก็บครบสิบใบครับ ให้มาตรงนี้นะครับ เพื่อรับของฟรีนะครับ จากแต่ละโซน สำหรับบางคนที่ไม่ get นะครับ อย่างเช่นโซนนี้ครับ สามารถเปิดไข่ได้แค่หมวดของไข่ Connection เท่านั้น ถ้าจะเปิดไข่ตรงอื่นนะครับ หมวดอื่นต้องย้ายโซนนะ อย่างเช่นตรงนี้ ตรงนี้เป็นโซนของฝั่ง Light นะครับ จะมีจุดฟักไข่อยู่นะครับ ซึ่งเฉพาะแค่ฝั่ง Light เท่านั้นนะครับ ที่มาฟักไข่นะครับ ตรงนี้ได้นะ ใครที่กลัวว่าเฮ้ยพี่ผมจะเก็บไข่ครบไหม อย่างเช่นผมหา Primal กับ Mythic ไม่เจอ มันจะมีตรงปุ่ม quest นี้อยู่นะครับ นี่ ที่มันจะมีการเก็บไข่พิเศษด้วย อย่างเช่น เก็บไข่ Primal ครับ จากการที่คุณเนี่ยผสมไข่ หรือจากการที่คุณครับเล่นเกมนะครับ แล้วเก็บไข่ครบทั้งหมดครับ สิบห้า ใบเป็นต้น อย่างต่ำก็ใช้เกมครับ ไม่น่าเกิน สิบห้า เกมนะครับ หรือตรงนี้ไข่ Mythic ได้จากการผสมไข่นะครับ อันนี้คือมันมีตัวช่วยเยอะครับสำหรับคนที่กลัวว่าเฮ้ยจะได้ไข่ไม่ครบนะครับ ใครที่กลัวว่าอืมจะเก็บของครบไหมก็มาดูตรงตัวของ quest ได้นะครับ แล้วก็จะมีบาง quest ที่นี่ครับ ได้ของพิเศษด้วยอย่างเช่น quest นี่เก็บไข่หนึ่งร้อยใบครับ เพื่อได้ของใส่แล้วก็อันนี้เก็บไข่ Final ผมไม่ชัวร์ว่าไข่ Finale เนี่ยมันเป็นบอสหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันมี quest หนึ่งที่เขาดาวอยู่นะ อันนี้ก็เป็นไกด์คร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับอีเวนต์อย่าง The Hatch ใครที่สงสัยข้อไหนก็มาถามในคอมเมนต์ได้นะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่ get เนื่องจากคอนเซปต์นี้มันใหม่ แล้วก็gameplay ครับไม่เหมือนเดิมนะครับกับอีเวนต์นี้นะ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม